อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ครับ ผม andrewbiggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศัพท์ข่าวง่ายนิดเดียว Hello on this Monday morning, the day after the election ใช่แล้วนะครับวันหลังการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า election มีแต่ พาดหัวข่าวที่ น่าสนใจมากครับ มีแต่คำศัพท์น่ารู้ครับในช่วงเวลานี้ เรามาเริ่มต้นกับ BBC ต่างประเทศวันนี้ Thailand election นี่แหละคำว่า election ครับในประเทศไทย Pro-military political party takes lead อีกครั้งหนึ่ง Pro-military political party takes lead ประธานในประโยคนี้คือ pro-military political party ในภาษาอังกฤษ political party แปลว่าพรรคการเมืองครับ ไม่เกี่ยวกับงานฉลองครับ pro-military คืออะไร military ก็คือทหารครับ pro คือสนับสนุน ดังนั้น pro-military political party ก็คือพรรคการเมืองที่สนับสนุนทหารนะครับ รัฐบาลทหาร takes lead ในภาษาอังกฤษ to take the lead ก็คือนำทางครับ อยู่เบอร์หนึ่ง ยังไม่จบเหมือนกับว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยังไม่จบ to take the lead ก็คือนำทางอาจจะเป็นเบอร์2ก่อนนี้ตอนนี้ก็อยู่เบอร์หนึ่งมาดูที่ CNN ครับพาดหัวข่าวนี้ค่อนข้างจะยาวครับ แต่ว่าคำศัพท์น่าสนใจ Pro-military party pulls ahead in Thailand's first post-coup elections, but confusion reigns. Pro-military party ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ พรรคการเมืองที่สนับสนุนรัฐบาลทหารไม่มีคำว่า political แค่นั้นเอง To pull ahead ในภาษาอังกฤษก็แปลว่านำทางนะครับ จริงๆแล้ว to pull ahead ที่นี่แสดงว่าเมื่อก่อนก็อยู่อันดับ 2 3 4 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 นะครับ เหมือนแซงคู่แข่งนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็อยู่อันดับ 1 to pull ahead in Thailand's first post-coup elections เริ่มกับคำว่า elections แล้วก็ถอยหลังครับ elections คือการเลือกตั้งครับ coup ก็คือรัฐประหารหรือปฏิวัติในภาษาอังกฤษ ออกเสียงเป็น coup มันเป็นศัพท์ภาษาฝรั่งเศสครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ออกเสียง p ครับ coup post แปลว่าหลังจาก post coup ก็คือหลังจากการปฏิวัติรัฐประหารครับ first post coup elections ก็คือครั้งแรกที่มีการเลือกตั้งหลังจากรัฐประหาร ปฏิวัติ แล้วก็ Thailand ก็คือประเทศไทย แปลโดยรวมนะครับว่าพรรคการเมืองที่สนับสนุนรัฐบาลทหารก็ตอนนี้อยู่เบอร์หนึ่งในการเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากที่มีcoup ในประเทศไทยครับ But แต่ว่า confusion reigns. Confusion reigns เป็นสำนวนในภาษาอังกฤษที่แปลว่าทุกคนงงไปหมด จริงๆแล้วคำว่า reign แปลว่าปกครองหรือครองราชย์ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กับพระมหากษัตริย์ แต่ในสำนวนนี้ confusion reigns ความหมายก็คือทุกคนงงไปหมด ความงงเป็นสิ่งที่ครองทุกคนครับ เพราะว่าทุกคนงงจนถึงมีประกาศตอนบ่าย2วันนี้ของกกตครับ เรามาดูที่ Nation ครับ results update นี่คือการอัปเดตข้อมูลนะครับ ผลก็คือ results ใช่ไหมครับ ผลสัมฤทธิ์หรือผลที่ตามมา เพื่อไทย wins most MP seats เพื่อไทยก็คือพรรคเพื่อไทย win คือเอาชนะ most MP seats ก็คือพรรคที่นั่งในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ มากที่สุดก็คือ most M O S T MP ในภาษาอังกฤษคือ Member of Parliament ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ เหมือนสสในภาษาไทยครับ อันนี้ก็คือความหมายของ Nation เช้าวันนี้ครับ ผมมีเวลาที่จะดูอีกอันหนึ่งก็ได้ครับ Businesses hope for a smooth transition. บริษัทมีความหวังหรือธุรกิจมีความหวังว่าจะมีการช่วงการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่นนะครับ เพราะว่า transition ในภาษาอังกฤษก็คือระยะเวลาหรือช่วงเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงจากอันหนึ่งไปยังอีกอันหนึ่งก็คือรัฐบาลนั่นเองครับ Hope ก็คือหวังครับ Smooth ที่นี่แปลว่าราบรื่นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร That's all for me for today. Have a great Monday and we'll see you again tomorrow on this very special day in Thailand. On ศัพท์ข่าวง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ